นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นางกีสาโคตมี นี่คือตัวอย่างที่อยากให้เห็น อารมณ์ของคนครับ นางกีสาโคตมีเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยนะคนนี้กำลังร้องไห้ร้องห่มมีความทุกข์มากแล้วทุกข์ของผู้หญิงมีอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับ โดยธรรมชาติมีอยู่3เรื่องนะจากตัวอย่างนะครับ เรื่องแรกคือทุกข์เพราะ ไม่มีลูก ไม่มีลูกผู้หญิงก็ต้องไปหาหลวงพ่อไปขอพระกับหลวงพ่อขอพระกับพุทธรูป พากันไปกราบหลวงพ่อช่วยอะไรไม่ได้หรอกโยม กราบให้ตายก็ไม่มีลูกหรอก แต่เนื่องจากแม่มีความคิดว่าไม่มีลูกไปกราบหลวงพ่อหลวงพ่อจะให้ลูกให้ บางคนได้มาก็ดีใจ สองทุกข์เมื่อลูก เป็นคนชั่ว ก็ทุกข์มีความทุกข์มากทุกข์ทุกข์มากและสุดท้ายคือทุกข์เพราะลูกตาย กีสาโคตมีเนี่ยทุกข์เพราะลูกตายทุกข์มาก จะทำยังไงครับก็ไปหาพราหมณ์คนนี้ สมัยก่อนมันต่อสู้กันระหว่างพุทธกับพราหมณ์พราหมณ์กับพุทธนะครับพราหมณ์เกิดขึ้นกับพุทธ ด้วยคิดว่าพราหมณ์เนี่ยจะสามารถ ปลุกชีวิตลูกของคนที่ตายในท้องแฟนได้ พราหมณ์ก็บอกว่าโอ้ ไม่มีทางทำไม่ได้หรอก ไม่มีอิทธิฤทธิ์เพียงพอ เอาแล้วทำยังไงอ่ะพราหมณ์ก็สงสารบอกว่าโน่นพระพุทธเจ้าอยู่โน่นไปหาท่าน ท่านสามารถเสกได้ไปเลย พอไปถึงพระพุทธเจ้าปั๊บร้องไห้ร้องห่มกอดลูกร้องไห้ร้องห่มด้วยความทุกข์ คำถามของอาตมาก็คือ พอพระพุทธเจ้าเจอนางกีสาโคตมีท่านก็ถามโยมทุกข์เหลือเกิน โยมทุกข์เหลือเกิน ลูกตายมา 2-3 วันแล้ว โยมพร้อมจะให้ทุกอย่างพร้อมจะทำทุกอย่างขอให้ท่านสั่ง ขอเพียงว่า เสกลูกของโยมให้ฟื้นชีพได้ ลูกคือคนแรก กับลูกโยมตาย สู้โยมตายไปกับลูกจะดีกว่าถ้าจบชีวิตได้ ถามว่าพระพุทธเจ้าจะทำไง ถ้าโยมเป็นพระพุทธเจ้าโยมจะทำไง โยมจะทำยังไง โยมจะพูดว่าอะไรเป็นคำแรกเลย เชิญครับ โยมจะพูดว่า โอ้ โยมเอ้ยโยมกีสาโคตมี มันเป็นความจริงของชีวิต โยมพูดความจริงเข้า นี่คือคำพูดที่หนึ่งคำพูดที่สองโยมว่ายังไง โยมว่ายังไง โยมว่ายังไง เอาผู้หญิงโยมจะว่ายังไง อันที่สามข้างหลังเนี่ยเชิญตรงกลางเนี่ยโยมว่ายังไง โอ้ โยมอาตมาเสียใจกับโยมนะ ลูกทำไมโยมถึงลูกโยมถึงตายโยมเนี่ยบอกอาตมาได้ไหม ถามสาเหตุเชิญครับ
จำไม่ได้ว่าท่านว่ายังไงแต่ว่าท่านให้ ไปหาหมู่บ้านที่ไม่มีเด็ก เสียชีวิตนะ แล้วให้กลับเอาทุ่งนา ซึ่งนางก็หาอยู่หลายเดือนแต่ก็ไม่มี
แล้วทำไม
ก็เลยรู้สัจธรรมชีวิตเอง
จะต้องให้ไป ทำไมจึงต้องไป
คือไปดูผู้คนอื่นที่เขา ก็มีลูกตายเหมือนกัน
ใกล้เคียงนะเวลาใกล้เคียงนะ เอานิดเดียวนิดเดียวท่านอื่นมีไหมครับ ท่านอื่นมีไหมครับ พระพุทธเจ้าบอกได้ไหม พูดได้ไหมในเวลานั้น คนกำลังทุกข์อย่างนี้ไม่มีทาง เวลาโยมสักคนหนึ่งร้องไห้กระเซาะกระเซิงมาอาตมานี่เจอบ่อยนะ โยมก็มีความทุกข์เนี่ยกระเซาะกระเซิงไปที่วัดหรือโทรมาเนี่ยก็มีความทุกข์ โยมเสนอความคิดได้ไหม โยมถามเพิ่มอีกได้ไหม No way ไม่มีทาง โยมเป็นยังไงเกิดจากอะไรไม่มีทางหรอก ซักกันเองเราก็ว่ากันก็ว่ากัน โยมไม่มีทาง พระพุทธเจ้าก็ใช้วิธีซึ่งชาญฉลาดมาก พอเห็นปั๊บพระพุทธเจ้าบอกโอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว พูดสอนไม่ได้แล้วโยมพูดถูกก็ถูกเอาอย่างนี้กันแล้วกันไปโยม ไปเข้าไปในหมู่บ้านนะ นี่คือการสร้างเงื่อนไขให้คนมีความหวังนะนี่แหละทำให้คนมีความหวัง เวลาคนเข้ามาหาเราทำให้คนเขามีความหวังว่าวันหนึ่งปัญหาจะต้องถูกแก้ไขได้ ไม่ด้วยเราก็ต้องด้วยเขา พระพุทธเจ้า give hope ทันทีเลยนะเขาก็ give hope ให้ความหวังเขาบอกว่า เข้าไปในหมู่บ้านนะตามนะ เราไปหา เมล็ดผักกาดมานะไปถามชาวบ้านตรงไหนก็ได้ในหมู่บ้าน เรากับหลังคาเรือนเนี่ยบ้านไหนไม่มีคนตายนะรีบเอาเม็ดผักกาดมาเป็นหลักฐาน รีบมาหาเราเราจะ เสกไง เห็นไหม หนึ่งคือต้องให้ความหวังเขาก่อนว่าปัญหามันสามารถแก้ได้ อย่าตัดพ้อเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ ไม่มีทางไม่มีสิทธิ์ไปพูดอย่างนั้นถ้าเราคิดจะช่วยเขา มันมีทางออกอยู่นะแล้วยื่นข้อแม้ทันที พอเราเห็นทางออกปั๊บให้ความหวังปุ๊บยื่นข้อแม้เลยว่าถ้าทำแบบนี้แล้ว มันจะเป็นยังไง เอาให้ไปเลยไป ให้ความหวัง นี่ไงมองอนาคต แล้วค่อยสอนปรากฏว่าเข้าไปในหมู่บ้านกลุ่มเด็กเนี่ยมันตาย 3-4 วันมันก็เริ่มเน่าเริ่มเหม็นเริ่มเน่าเริ่มเหม็นถามไปถามมาถามไปถามมาถามไปถามมา ทุกคนตายหมด ถามว่ากลับมาพระพุทธเจ้าต้องสอนไหม ต้องบอกไหม อ๋อ กลับมาถึงก็บรรลุธรรมเรียบร้อย แต่นางก็ต้องขอบคุณ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่บอกทาง ไม่มีทาง แต่การจะดับอารมณ์เขา ต้องให้ช่องทางเขา นี่คือการดับอารมณ์ นางกำลังอารมณ์กำลังโอ้ยสูญเสียอย่างหนัก ไปทำอะไรไม่ได้ หน้าที่ของเราทำอยู่เรื่องเดียวที่ต้องทำคือ ดับอารมณ์เขาให้ได้ก่อน ให้เขานิ่งก่อน ให้เขานิ่ง ให้เขาสบายใจก่อน แล้วเมื่อนั้น จะคุยจะป้อนก็ว่ากันไป อย่างอื่นอย่าไปทำ ทำให้เขาสบายใจ เหมือนกับเรื่องนี้ ถ้าโยมดูเรื่องนี้ มันมีอยู่สองภาพ บางคน พอมาถึงเรา บอกทำให้เขาเย็น ทำให้เขาสบายใจ น้อยแน่ มันยิ่งร้อนมามากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งร้อนไปมากเท่านั้น อันนี้หนักใจนี่ สองอย่างเนี่ยมองภาพไหนสบายตาที่สุด เย็นที่สุดสบายสบาย ดูดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ มีพลังมากก็จริง บางคนไปให้พระเดช บางคนไปให้พระคุณ หน้าที่ของคนที่จัดการความขัดแย้ง ต้องให้พระเดชเท่านั้น ให้พระคุณเท่านั้น มาถึงเขาต้องเย็น ยิ่งเข้ามาหาเรานี่เขาต้องเย็น ถามว่าทำไม เราเรียกใครสักคนหนึ่งว่าแฟน แฟนแปลว่าอะไร แฟนแปลว่าอะไร นะ แฟนแปลว่า พัดลม ใช่ไหม แฟนแปลว่าพัดลม เวลาที่เราร้อนๆ เราเหนื่อยๆ ใช้อะไรพัด แฟนน่ะพัดเรา เย็นมีความสุข สบายใจร้อนๆมา คิดถึงพัดลม คิดถึงแฟนทันที โทรศัพท์หาแฟนหน่อยสิ เป็นยังไง พอโทรถึงหาแฟนปั๊บ มาเลยครับ แดงมาเชียว แดงมาเชียวแฟน แล้วมันจะเรียกว่าแฟนทำไม เรียกว่าเตาเผาถ่านเลยดีไหม ใช่ไหม จะเรียกว่าแฟนทำไม ฉะนั้น เราต้องเย็น เราต้องเย็น นี่คือแก้วน้ำ แก้วน้ำแข็งแก้วนี้มันจะมีละอองจับอยู่เต็มข้างนอกคำถาม ระหว่างน้ำที่มันจับอยู่ข้างนอกเนี่ย กับน้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นน้ำเดียวกันหรือเปล่า น้ำเดียวกันไหม ไม่ใช่น้ำเดียวกันแน่นอน มันคนละน้ำ แล้วมันมาเกาะทำไม มันมาเกาะทำไม ไม่ไปเกาะตามต้นไม้เนี่ยตามโซฟาเนี่ย ที่มาเกาะเพราะ มันเย็น เราก็เหมือนกัน การที่มีใครมาเกาะเรามาคุยกับเราเนี่ยเพราะเราเย็นคิดเย็นพูดเย็นทำเย็น แล้วเขาจะมาเกาะเรา เขาอยากจะมานั่งใกล้เราอยากจะมาหาเราเพราะ